กำลังเลี้งใจเนาะพี่น้องมาเข้าสู่การสู่งานกันแล้วกันนะครับมีพ่อจ่าบาบูสลัดเสียงแค่เหล้าเป็นเหล้าพี่น้องี้ำับดีสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมต่างสวัสดีรถมาจากสวัสดิเกมุกดาหารไปรถหน้ามีแอบเป็นสายตะเบียนเล้านี่นี่นะรถเล้าแรงจากับพอดีไทยยังไงเลยเนี่ยใส่เวลาประดุนเท้าไปก่อนสิงสิงเท้าว่ะ ยู่บ้านเทามีคอนกรีตมีคอนกรีตแต่สิ่งที่บ่าวแบอกก,อกันแหละว่าเรื่องรักของความสะอาดเนาะหนึ่งอะไรก็การอ่าเส้นแบ่งจารจาจรคือแตกต่างกันที่สุดเลยจะประเทศไทยนี่ถ้าเป็นถนนหลวงแล้วเส้นแบ่งจาราจรชัดเจนทุกเส้นจะบ่มีเสช่เลยแต่อันนี้บ้านเอาแทบจะบ่มีมีสวัสดีครับท่ทานผู้ชมครับตอนนี้บ่าวโบอยู่ที่บขสมุกดาหารนะฮะว่าแต่บ่าวโบมาเห็นอย่างเนาะที่บขสมุกดาหารใกล้บ้านตัวเองเนาะพี่น้องนักข่าวไปกันที่ว่าจะเป็น สวรรค์แล้วนะฮะแต่ว่าตอนนี้บาบุกกถือว่าจะตามหาเพื่อนนะฮะมารับเพื่อนคอนนึงเนี่ยบอกเลยเรียกว,ว่าเพื่อนคนนี้เป็นเพื่อนที่อ่าอาจจะสนิทกับกบาบุกแน่นอนนอ้นองเพนน้องเนาะเป็นไพ่ตลองเบิองกันแล้วกันอันนี้ก็จะเป็นรถนะฮะรถสวรรค์นะพี่นนะ้องเนาะรถสวรรค์จะข้ามไปสวรรค์เป็นรถลากนะทา่านผู้ชมนะฮะเดี๋ยวบาบุกจะมาลออนะ่อแลอันนี้รถจากอ่าบุกทหารจะไปสาารวรรค์เดือดเป็น้องเด้อนี่ฮะขี่ทอดร์ปนแดนะเพนน้อง พี่น้องบ้านเฮานะฮะคือเดี๋ยวว่ารถจากมุกดาหารจะไปสวรรค์นาเคศักดิสวรรค์นาคศิ์จะขอมา้จาจักหน่อยอ่ะพี่น,อน้องรถสวรรค์นาคศักดิขอมาอลล้าอันนี้รถล่าพี่น้องเลยมันได้การคลองบอกสพี่น้องจะมีรถสกายแล็บนะครับอันนี้เป็นรถมุกดาหาร บรรยากาศของบขสพี่น้องการีบอกก็เลยว่าอีกหนึ่งรูปแบบเนาะถามว่ากลับบ้านหรือว่าพี่น้องทันตแพที์กลับบ้านก็คือเดีว่าเป็นบรรยากาศที่อบอุ่นนะฮะอบอุน่นขีดหนวดบ้านขีดหนวดบ้าน,านไอ้รถรถรถมาจากสว่างมนมาจากโมงง่งยังเสียนมือของอ,อ,อ,อันนี้เนาะอันนี้รถรถรถจากกไปหมด ครับผมโดยสารระหว่างประเทศพี่น้องเลยนะฮะไปแล้วไปแล้วนี่ยไปสวนักเขตเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องให้งานเล่าเอาพี่น้องแล้งานเล่าเล่าเขาเขียวบานกันเต็มบ้านเนี่ยตอนนี้บ่าวเองคือว่าเหมือนจะมาส่งนะมาส่งเดี๋ยวเรารถเข่ามาพี่น้องเลยนะฮะเห็นไหมเรามาสื่สินค้าเนี่ยขามมาจากฟังเล่าเนาะพี่น้องเนาะสินค้าไทยดีกว่าสินค้าเล่าอยู่แล้ว <Yeah. S 2> ที่มื่คนส่งพี่น้องเอ๋ยนะฮะพี่น้องฟังเล่ขาข่าวมาข่าวไปสื่อสินค้าไทยสื่อสินค้าเล่าสื่อสินค้าไทยไปฟังเล่ารถมาแล้วพี่น้องเอ๋ยนะฮะรถมาแล้วตอนนี้นะฮะรถมาจากมุกดาหารนะครับพี่น้องครับนี่คือการเดินทางที่แสนสะดวกสบายนะฮะ ทานไปเลยมันโค้ง,งมากเนาะพี่น้องเนาะทานมันโค้ง,งมากถือว่าคล้องกันเขี่ยงเท่านั้นเองพี่น้องเอ้ยนะคร,<ล>ร,รับบอมีอย่างไรหลังจากนี้เราสกัดแล้วมาจอดล่อราบพี่น้องเลยนี่คือบรรยากาศแบบทางจังหวัดของบางไยบรรยากาศกรีนอายความเป็นทางจังหวัดไอ้รถมาจากสวัสดิ์เขมุกดาหารไปรถหน้าม่อะไรเ,เป็นป้ายทะเบียนล้าเดี

คนต่างชาติลิปปิโอกันเนาะวันวนี้นี่พอเราเจับพอแล้วพอแล้วพอแล้ว,อลวเอาหยั่งมาพอเจ้าแต่หยั่งมากกว่านี่นี่คือบรรยากาศที่น้องเป็นบรรยากาศการเดินทางเนี่ยครับกีองไทยล่าวไปมาฮาสูโกันโอ้สบายดียสบายดีโอ้ไปไปง่ายมากไงเนาะมาแจบเนาะแต่อีหยั่งมากกว่นี่โอ้กระเป๋ปาใบใหญ่เลยน้องลา ไอ้อันนี้กระเป๋าเจ้ากระเป๋าเจ้าอ๋อเป็นเรื่องหาของเบุนเออบุญป้ายเป็นอเองเลยนะฮะนี่คือบรรยากาศที่น้องไทยลาวเป็นอเองเลยนะะ้าไปมาหาสู่กันแบบแบบมิตรภาพนอกไปนองเลยนะฮะประเทศไทยเป็นกต่ที่ว่าเป็นประเทศที่เซลีนะฮะเซลีนะฮะเห็นะคนลาวเมันก็ดีใจดีใจมาเมืองไทยก็ดีใจคนไทยกันเลยอ้าวนี่ ถ้าซิกมงไปเหรอเอ้เนะของวันที่ซิปห่างมาจะไนยังไนดิไปได้ไลยไปบ้านเมือมวนบอหมวนอยู่กับมวนอยู่มีกิจกรรมอะไรอย่างเห็ดอยู่บ้านเดี๋ยวก่อนนี้ก็มีหน้าที่ที่ถามขัวมาเนาะถามสะพานมากแตกต่างกันยังไงคนละโลกเลยบอโอ้มันก็แตกต่างกันหลายนะแต่ว่าอันหนึ่งเขาก็กินหอดประเทศไทยแห้งเนาะเพราะว่าก็ไปไายวันเนาะนะกินหอดหมูกินหอดหลายคนเหี้ยหอยเอฟซีมันมีความตื่นเต้นตั้งแต่ตอนอ่ามัอคืนแล้วนะ เลยว่าไปตื่นมาตั้งแต่ประมาณสัตีสี่อ่ะตื่นไม่ยังตื่นกับพ่อของงามป่ะเตรียมตัวเลยเนาะเพราะว่าอยู่ใกล้เลยอยูอ่เกือบแปดสิบกิโลนะจากจากากำหนดเดิมแบบมากเลยกำหนดเดินตอนเย็นๆวันนี้ตอนนี้ยังเปันเสาร์แมนสี่ขามานบานฝั่งนี้ตอนเย็นเลยสิขามากแต่โมนี่บาวโอโตฮามัวานฮามัวานาวา่าชิมาราบโมนี่ว่าชิมาราบโมนี่นโอ้ต่อม,อมาดีแต่ว่า ไปหน้าก่อนทำไปหน้าก่อนที่มาตอนแรงว่านี่คุณว่าที่ได้่าเสิร์ฟาหาเสิร์ฟว่านี่ว่าให้่มากเสิร์ฟว่านี่ว่าเสิว่าเลยลืมโทษโอ้ใส่ไหนยังมาถามมาตอนเบาต้นมาเนี่ยมีไอ้กอบเปียกแดะบาต้นบอกให้เอากอบเปียกนี่บรรยากาศสกายแลบเบาแจบเลยนี่บอเขาไปพุ่นยังันไปบอพออ๋อขออนุญาตพอยังคนไปชี้ถามเบาแจ๊บเลยวร้อีดีเบาแจ๊บจะเ้าไปถามได้เลยเบาแจ๊บเลยวร้นีดมาฟังนี่เบาแจ๊บนี่บอเบาแจ๊บขาม อ่าเมื่อกี้เราฟังเล่าเห็นบ่แม่แม่มาอย่างรวดเร็วเลยโทรหากันชิบนาทีไปมาห้าสุกันไงพี่น้องไช่เล่าแม่ที่ถามตอนที่ขามขว้ามาบรรยากาศฟังนั้นก็ฟังนี้มีความคลายครึ่งหรือแตกต่างกันอย่างไรเบาแจ๊บโอ้นกาคนละขั้วคนละโลกแล้วไม่คนละขั้วคนละโลกมันยังไงเนี่ยในความถ้าทำมั่งถึงความกันความเจริญก้าวหน้าความการความเจริญเนาะความซี้อไรอะนะอ่าแต่เถือว่านำจิตนำใจกันใกล้เคียงกันนะพี่น้องเนาะแต่ว่าความเจริญซี้อไรต้องยอมรับว่าโอแตกต่างกันหลายพี่น้องแตกต่างกันหลาย เนาะโอ้แมนคนละโลกเลยวะคนละโลกเอาทั้งที่มีแค่แม่น้ำโค้งขวงกันซื้อนี่นะก็แมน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 มันอาจจะทาทา,าเท่าเทียบถึงความสิีไร้เด้อมันก็นอาจจะคนละขั้วเนาะประมาณนั้นนะ้ำปลาจ๊บเนาะคือวันนะ่ะ <Okay. S 2> คือตอนที่ข่ามากอะถนนคนตัางกันตางกันเลยตางเลยตางเลยเพราะว่าสิ่งสิ่งท่าวอะอย่บ้านเ้ามีคอนกรีตมีคอนกรีตแต่สิ่งที่บอกจะบอกกันแหละว่าเรื่องรักของความสะอาดเนาะหนึ่งเลยก็การอ่า เส้นแบ่งจาราจรคือแตกต่างกันที่สุดเลยจากประเทศไทยนี่ถ้าเป็นถนนลวงแล้วเส้นแบ่งจารจาจรชัดเจนทุกเสน้นจะบูมีเ่เลยแต่นี่บ้านเฮาแทบจะบุมีมีกับแบบเลือนล่างเนาะนะถา้ถาเป็นทา,าออกรุดไปจากโซอนอเขตแล้วกับยองอมหลับว่าจากบุมีเลยเนาะนะอันนี้นะนคือเป็นเป็นเรื่องที่มันมันเกือบทุกที่แบบเป็นแบบนั้นนะที่พอ <ละ S 1> จะไปนะพอจะไปนี่มืออยู่บ้านอย่างเดียวนะไปครั้งนี้ ไปตะเวนหลายทีเลยโอ้ไปมอไซค์ไปไปไลายมื่นได้ด้วยไปไลายมื่อซีไทมหาแมีนโอก็ะคินหัวซีครับเดี๋ยวมีสนามมีดั่งเราหลายอย่างกันหรอครับมาโอ้มีมีหลายอย่างมีหลายอย่างขึ้นมาสูงงานอยู่ที่ฝั่งไทยแม่นครับกะที่เรียกว่าบอลแจ็บเนาะพี่บอลแจ็บตัวเาบ่าโบไเวลาซิปมาที่เองเลยบอลถึงนี่ขำมาแป๊บเดียวคือจังหวะอีแตบอลแจ็บมันโมเมนต์ช่วงเทศกาลนี่บ่าวโบและอีกอย่างอ่ามันความสะดวกสบายมันบวกคือสมัยก่อนนะต้องยอมหลับว่ะ อ d d kid kid no ่าเรื่องการประสานงานของทั้งสองฝั่งสองมันก็ดีขึ้นแห้งอย่างนี้มัขึ้นที่นะความสัมพันธ์มันก็ดีขึ้นแห้งคือเขาไปมาหาสู่กันง่ายแห้งแห้งไปนะท่าพนมนี่ตรงนั้นบนใส้พาสปอร์ตเลยนะฝันบนใส้พาสปอร์ตเลยนะไส้ตัวรถอย่างเดียวไอตัวไอเรืออย่างเดียวจบเลยขำไปขามาเลยเลยเป็นอนุโลมสิหรือเปล่แม่แหม่ช่วงมาเที่ยวงานท่าพนมจะช่วงมันมีขนาดอันพร้อมเด็กตีระวางขสองประเทศค้าขายกันอยู่เนาะไปขามไปขามมาได้สบายเลยเราจะเบาบูกเองกับเบาคยมากเนาะ บอลจะเห็นนะพี่น้องฟังล่าเฮาดิคนข่าวมาสื่อของบาลแจ็บแมนไปขายแมนถ้าบาลแจ็บเดี๋ยวคนขึ้นมาสื่อฟังไทยเนาะแถวนี้โลตัสก็หาง่ายบิ๊กซีก็หาง่ายโอ้คือคืออยู่บ้านเฮามันถ้าจะไปบิ๊กซีตัวไปเวียงจันทร์เลยจะสิไวบ่ะใกล้ๆเด้เราค้ากับตังกันเนีต่างกันข้ากับตังกันเนีแมนถ้าจะไปอ่ะบ่แต่สินค้าน่ะคือการาะว่า สิ้อข้าจากไทยแต่ไทยไม่า<ค>าขายเกิดแต่มันราคาแตกต่างเนี่ยแมนนี่พร้อมสูงงานแล้วบ่พร้อมสูงงานเห็งงนบ่ถาม้เนี่ยขนะีดว่าฟังไทยบ่โมกิดหอดแห้งขีดนอกขิดหอดแห้งก็คือนับมือนะับวันเลยน้องยอมหลับจริงๆร่ะหนึง่นงเขากลับบ้านเขาบ่มีรายได้โอ้มาบอลองคิดมะอาทิตย์หนึ่งเท่ากับเขาใช้จ่ายอย่างเดียวเขาจะบ่มีการอ่าบ่มีรายรับเลยแล้วก็เบีบ้ยงานเขาก็หลายอย่างเขาจะคงค้างไว้แล้วก็ ความผิดห่ออทั้งมุงคูเลยกับเอฟซีเนาะที่เขาเคยหยอกเคยแซวกันเคยถักทายกันตรงนี้มันก็ลำบากขึ้นตองยอมเราว่ะเรื่องสัญญาณว่าเจ๊เลือกที่ดีที่สุดเลยนะแต่มันก็ยังบทเสถียรเวลาไล่สดแต่เขาเขาโหลดคลิปได้อยู่แต่ว่าอาจจะผมไม่มีเวลาเท่าที่อยู่ประเทศไทยพออยังหนึ่งเฮาเมื่อหอดครอบครัวแล้วกิจกรรมต่างๆที่เขาต้องทํา <defence> ร well, so. right. <c oughs> ่วมกับครอบครัวเนาะด้วยความที่เป็นาอ้ใหญ่หมู่สัตวไปแลวก็น้องๆแต่ละคนเขาเขามาหาเขาเขาแบบใช้เวลาเขาแน่ มันอยากไปทุลาตัวเองแง่บว่าน,นี่นะอยากไปเบิ้งไปเห็นหและขนาดงูคุยใกล้ๆนะมาเจ็ก็เคยลงคลิปกิปหนึ่งเนาะที่ไปหาหน้องสาวคนหนึ่งอยู่อีกต่างเมืองอต่างเมืองตัวนั้นถนนโอ้ถ้ามาบ,ะบะเห็นถนนตัวน,นั้นนี่สีลําบากขนาดโอ้ถนนลำบากแม่นเพราะว่าเขาากไปใกล้เขาต้องไปทางแดงเนาะนะถ้าจะจะไปทางดําต้องเข่าเมืองบ่ใกล้แห้งเข่าเมืองนะเดินทางเป็นวันหนึ่งโอ้โหถ้าเรากันวัดมือกับเราวัดเดียวมาเจ็บ ตอนนี้กำหนดเดิมบอกจับจะกลับมือนี่ด้อมมาแรกตอนเย็นวันนี้ที่ชิ้งแล้วนั่งรถไปกันละขาววัทักบาทเดียกบประมาณหกเจ็ดลอยเนาะเต็มที่วันนี้บา่าบูขับรถมาหาจากสมุทรปราการมาหกลอยหาสิบกิโลเมตรโอ้ขอบคุณน้ใจเพื่อนขนาดเลยเนาะคือ,อยอมรับเลยบาบูอ่าบ่อาากจะาปนอ่งที่โชคดีทุกคนซึ่งเรื่องใจเพื่อนขนาดดีใจพอยยังอ่าตั้งแต่เพื่อนโทรหาแล้วตอนแรกอ่าคิดในใจกันเอา่ะถ้าเพื่อนมาอยู่แถวนี้นะอาจจะโทรหาทักหาเพื่อนว่าอยู่แถวใด สิไปหานะแต่เพื่อนบอกเอออาสามาหลับเลยที่มุกทหารแบบจ้าโอ้บอกพอเลยโอ้เพื่อนเพื่อนมาหลับบอกโอ้หมดองทงมีเงินอยู่สองพันบาทเนาะเก็บไ้ปกติจะเก็บเงินสองพันบาทไว้เพื่อเดินทางคือน้องเคยมาส่งเอากันยื่นคืนไปให้เขาเขาเอาเงินมาหนึ่งพันแค่นั้นเลยค่าใช้จ่ายในด่านในยังต่างๆฮะับชำระไปนะเพราะว่าเพื่อนมาหลับต้องตูดเพื่อน ตูดภาษาลาวคือเขาเออนี่นะแบบเพื่อนเลี้ยงเพื่อนยังวะภาษาลาวนี่เพตันกินปะเพื่อนถ้าภาษาลาวเขาเรียกว่าตูดเพื่อนนี่คือแบบว่าตัวเองมันได้ออกเพื่อนออกตูดกินน้ำมูตูดกินน้ำมูสั่นตูดกินเพื่อนบอกรับพึ่งมากพึ่งมากบ้านใดดานสิไปพุ่นมานตะดานพ่อมาาตดน สิไปกรุงเทพสไปกรุงเทพครับผมมีรถอะไรไงขอบคุณหลายเด้อขอบคุณลายใจตอนนี้ก็ถือว่าเบิ่งบรรยากาศอยู่ครับผมบอแชพฮบอจะเห็นบ่บรรยากาศพี่น้องบ้านเฮาขามมาคนไทยมันยิ้มแย้มแจ่มใสายตอนรับเนี่ยจ้ำสายปากพนนะจริงจริงองตรงนะแม้กระทั่งเจ้าหน้าที่นะเมื่อกี้เมื่อกี้บอจะดีใจขนาดดีใจในอะไรคือพาสปอร์ตบ่แ่พตอนกลับเนาะโอ้โหเพิ่นเป็นคนอ่ะขอเฮาต้องย้ายเล่มเด็จริงๆเฮาต้องย้ายเล่มจากกรุงเทพฯก่อนอ๋อ้แต่บอกราคาสิทธิ์บ่ย้ายเล่มคือ เล่พาสปอร์ตมรรจับเหตุ M O U มันบอกการเฮาเหตุ M O U นี่ถ้าพาสปอร์ตเล่มเฮามครบสองปีเฮาจะต้องเห็ุเล่มใหม่คือบอกจะไปเห็ุใหม่อยู่สถานทูตทางสถานทูตเพื่อนมาตัดออกในนี้ตัดออกแล้วเล่มนั้นจะใช้ไม่ได้แล้วนี่แมนจริงๆมันเหลืออยู่ปีกว่าแต่ว่าเฮาเอาเล่มนั้นยื่นออกความจริงเลยสิเอาเล่มใหม่ยื่นเข้ามาแต่ตัดแล้วมีตำหนิแล้วมันยืนขามอะไรต้องย้ายเล่มกว่าแมนให้เจ้าหน้าที่บรนย้ายให้ เพิ่นใหญ่หายในวันวันยุทธเนาะเขาอาจจะมีค่าใช้จ่ายเล็กน้อยแต่เ<อ>พร<อ>าะว่าเขาเขาผิดพลาดเด้ถ้าเป็นวันธรรมดาเนี่ยเขายืนเองได้<อ>เพ<อ>ิ่นเห็นเขาเล็ดปึบตอนกลับมาเจ้าหน้าที<อ>่เพิ่นจำมันจบได้เพิ่นเหดเล่มให้เพิ่นบอกเอออยู่หานเลยบอกอู้ขึ้นมนาบบจำจำได้เพิ่นจำได้ทั้งทั้งคน<อ>เป็นพันเป็นหมนื่นเนาะข้ามไป<อ>เพิ่นจำจบได้โคนใหญ่ขนาดคนไทยนะคนไทยเจ้าหน้าที่เลยนี่คือเจ้าหน้าที่คนไทยเนี่ยคือเพิ่นใส่ใจทุกคนให้เนาะอ้เพิ่นเห็นให้ปอเจ๊แบบเฮ้ยดีใจอ๋อเพิ่นบอกอะ น้องเลยเห็นท่าเจ้าไอ้นี่อันเพิ่งก็เบาอีกตำม้ตำนี้นี่นี่คุณบอกให้ฟังโอ้บอกโอ้พูดหลายหลายได้พ่อเพิ่นเจ้าเนี่ยจื้อคอยม่ได้น้องเลยจื้อม่ได้เลยว่าเห็นใส่หน้ากากมันน่าจะใส่คือกันหรือเป่าโอ้ก็เลยจื้อกันม่ได้นอจะจำเสียงคุ้นๆอยู่บอกโอ้ดีใจขนาดกระเป๋าพร้อมเนาะกระเป๋าพร้อมเสื้อผ้าดิเสื้อผ้าพร้อมไปพร้อมเดินทางเนี่กว่ามกชพร้อมที่อยู่บ้านบ่ได้หลายมือเนาะไม่ได้ใดนะแมนแมนยังไปฟังดิการบจับยังบอกบึงมกศรแล้วก็จะออกไปแล้วเนาะนี่เเห็นนแต่่่พี้องงาาาลม สื่อสินค้าเล่เราจ๊ะสื่อสินค้ามาสื่อสินค้ามาเที่ยวามาอย่างนี้กันเผมว่าบนความเจริญนะออีกย่างแต่นนเห็นความเจริญแม่แม่แ้วก็สินค้าราคามันก็มันก็นยอมเยากว่าบ้านเท่าไรนะแต่คุณภาพสูงห่วยหรือคุณภาพสิสูเลยเพราะว่าเนี้ยแต่ว่าสินค้าหนบคุณภาพมันก็สูงฝังนี่ไม่ได้เลยถ้าเกิดแต่สินค้าได้ันสูงได้คือกันเพราะยังเพราะเอามาจากพี่เนี้ยเป็นส่งมาจากพี่ส่งมาจากพี่แต่ว่าราคาต่างกันเนี้ยต่างกันเนี้ยราคาต่างกัน กูบ่กจะไปไปที่บ้านกับไปเบิ่งตลาดบ่กจะไปถ่ายสินค้าให้ทุกคนเบิ่งนเหมือกันกว่าสินค้าไทยเกือบทั้งเกือบทั้งเบิดนะบ่กบแจะเนี่ยแต่มีสินค้าจีนจะเสื้อผ้ามีบ้างเสื้อผ้าจีนแมนเอาพี่ท้าแม่ค้าเลยเขาไปถามแม่ค้าเลยบอกกับผมกินข้าวกินน้ำเลยวันนี้กินข้าวกินน้ำตื่นมาออกมาตะกลางทางก็กินข้าวก่อนเอาสิเพรามันยังสูงง่ายมีฝีสีการกินอดการที่ว่าถทา อ่ามันนี่บอลแจ๊บมาแล้วเดี๋ยวทาอะไรที่ติดตามบอลแจ๊บกับติดต่อบอลแจ๊บง่ายแหละเนาะครับผมเดี๋ยวไปเบิร์นคีบอลแจ๊บตอนนี้พร้อมจะเดินทางไปกรุงเทพเนาะเขาจะไปอุบวนตอนนี้เนาะโอเคครับไปเดถือว่าจะสมหวังแล้วอยากไปอุบลนเไปอุบลเลยเนาะไปพาไปเดินทางบไปไปไปนี่แหละบรรยากาศที่เนอะเอ๋ยบรรยากาศชี่ทอดบ้านกันเน่าะเนาะเนี่ยบุกทหารเนาะหลายคนเห็นตื่นเต้นเด้วยฮะเพราะว่าอีกอย่างมันใกล้สงกรามนะครับบบบใกล้สงกรามเลยไม่ได้ใกล้สงกรามแล้วทุกคนเห็นไง ใจตุึงตุ่มตุ่มเลยนะใจคงใจค่อยเลยเด้สวัสด้ครับบ้านเมื่อบ้านนะฝากเป็นกำลังแรงใจเนาะพี่น้องมาทึงสู่การสู่งานกันแล้วกันนะครับผมวันนี้เราจะมาบูสลัดเสียงแค่ล้าไปแล้วพี่น้องสบายดีสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม